ถ้าคุณเติบโตมากับคำว่าแม่คือความปลอดภัยที่สุดในชีวิต คุณอาจจะยังไม่ได้อ่านเรื่องนี้ Chi no Wadachi สายเลือดวิปริต คือมังงะสายจิตวิทยาดราม่าขั้นหนัก ที่เล่าเรื่องราวของเซอิจิ เด็กชายมัธยมต้นผู้แสนธรรมดา ที่ใช้ชีวิตภายใต้เงาของแม่ แม่ที่รักเขาเกินกว่าคำว่าปกติ ความรักของแม่ในเรื่องนี้มันไม่อบอุ่น แต่มันน่ากลัว ไม่ใช่เพราะผี แต่เพราะความรู้สึกที่บีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก ความน่ากลัวของเรื่องนี้ไม่ได้มาจากการกระทำรุนแรงเพียงอย่างเดียว แต่มาจากบรรยากาศ จังหวะเงียบๆ ที่ชวนคุณจิตหลุด เหม่อไปกับสายตาของตัวละครที่ไม่ควรจะมองแบบนั้น รอยยิ้มที่แปลกเกินกว่าจะเป็นรอยยิ้มของแม่ สายเลือดวิปริตเล่นกับคำว่าแม่ลูกได้บิดเบี้ยวจนไม่เหลือภาพเดิม คุณจะตั้งคำถามกับทุกการกระทำของแม่ ว่านี่คือความรักจริง ๆ หรือคือการครอบงำกันแน่ จุดเด่นที่สุดคือการทำให้คนอ่านรู้สึกอึดอัด ถ้าคุณกำลังมองหามังงะที่ไม่ได้เน้นแอคชั่น แต่ชวนหลอนได้ด้วยความจริงของมนุษย์ นี่คือหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดของแนวจิตวิทยา สายเลือดวิปริต สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุด อาจเป็นคนที่รักเราที่สุดก็ได้ ใครดูจบแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับ